สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้เราก็มาหลงรักบอนสีกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่บอนสีให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของบอนสีแล้ว หลายๆคนเชื่อว่ามีต้นหนึ่งแล้วก็ต้องมี 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆจริงไหมคะ วันนี้เลยนะคะ เราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นบอนสี เป็นด้านเมตตามหานิยมนะคะ มีความเชื่อแบบนั้นนะคะ เขามีชื่อว่า ว่านกวักโพธิ์ทองค่ะ ว่านกวักโพธิ์ทองนะคะ หรือบอนสีกวักโพธิ์ทองนะคะ ก็เป็นไม้ตระกูลบอนนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจทรงใบโพธิ์นะคะ เรามาดูกันเลยเดี๋ยวใบของเขาจะเหมือนกับใบโพธิ์มากเลยนะคะ สมชื่อของเขาใบนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีชมพูนะคะ พื้นใบออกสีชมพูนะคะ ขอบเขียวค่ะ ขอบเขียวนะคะ ออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ ตามชื่อของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นออกสี ทองๆนิดนึงค่ะ เหลืองเขียวนะคะ สวย ก้านใบนะคะ ก้านใบก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ข้างหลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบออกเป็นสีขาวค่ะ กระดูกสี ขาวนะคะ ข้างหลังนะคะ มาเราก็มาดูต้นลูกกันนะคะ ต้นเล็กนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ต้นเล็กนะคะ ใบก็เนี่ยค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ปลายใบแหลม น่ารักเลยนะคะ กระดูกสีขาวค่ะ กระดูกยังสีขาวนะคะ ถ้าใบที่ยังไม่กัดสีนะคะ สียังไม่ออกเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะกระดูกสีขาว พื้นใบก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ค่ะ เมื่อเลี้ยงไปเลี้ยงมานะคะกระดูกก็จะเริ่มเป็นสีชมพูค่ะ พื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เราก็ได้ทำการผ่าหัวไว้หลายต้นนะคะ เหลืออยู่เท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0810535581 ค่ะ 0810535581 นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ กวักโพธิ์ทองนะคะ ก็เป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อว่า บ้านใดนะคะได้เลี้ยงได้ปลูกเอาไว้นะคะ ก็จะช่วยกวักเงิน กวักทองนะคะ กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน กวักทรัพย์ กวักโชค กวักลาภนั่นเองค่ะ ตามความเชื่อนะคะ สำหรับการเลี้ยงดูนะคะบอนสี ก็บอนสีกวักโพธิ์ทองนะคะ ก็จะเป็นเหมือนการดูแลบอนสีชนิดอื่นๆนะคะ เหมือนกันเลย ชอบแดดรำไรนะคะ เลี้ยงในแดดรำไร ดินปลูกนะคะ ก็ชอบดินที่โปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ ดินนะคะก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูนะคะ ผสมกับดินดำนะคะ หรือใครไม่มีดินใบก้ามปูก็เป็นใบไม้เก่าใบไม้ผุใบไม้แห้งก็ได้นะคะนำมาหมักแล้วก็สามารถปลูกได้เช่นกัน หรือใบมะขามเก่านะคะ ใบมะขามเก่าแห้งนะคะ ก็สามารถนำมาปลูกนะคะ ก็จะช่วยให้บอนสีของเราสีสวยนะคะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้ใส่นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยมูลวัวนะคะ หรือมูลไส้เดือนก็ได้นะคะ สำหรับกวักโพธิ์ทองก็เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ ก็หามาเลี้ยงมาปลูกมาสะสมค่ะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับบอนสีกวักโพธิ์ทองค่ะ